สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ RID Report ที่เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้พบกับดิฉันปุยฝ้ายจิรประภานิมานะค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บอดนะคะ พี่เลอบุญอุดมทรัพย์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทานค่ะสวัสดีพี่บอดอีกครั้งค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เราอยู่กันบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งเป็นบริเวณของกรมชลประทานที่ถนนสามเสนของเรา ซึ่งอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าด้านหลังนี้คือเป็นเครื่องโทรมาตรใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องติดตามระดับน้ำอัตโนมัตินะฮะในราย สิบห้า นาทีถึงรายหนึ่งชั่วโมงนะฮะซึ่งจากแต่ก่อนเราใช้คนไปอ่าน แผ่นวัดระดับน้ำที่เรียกว่า staff gauge
อ๋อ ก็คือเรามีการวัดระดับ
เราก็ใช้งาน
ก็คืออันนี้เป็นเครื่องในปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งก็มีหลายจุดทั่วประเทศมีพันกว่าจุดทั่วประเทศครับผมก็
โอ้ เอาไว้ทำอะไรยังไงคะ วัดระดับน้ำเฉยๆเลย
อ่าหลักๆคือวัดระดับน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการวัดปริมาณน้ำฝนด้วยนะครับจะเห็นว่า
อ๋อ
บางบางบางจุดจุดนี้ไม่มีบางจุดจะมีถังวัดน้ำฝนที่อยู่ใกล้ๆด้วยก็สามารถจะรู้ว่าในช่วงเวลาปัจจุบันมีฝนตกที่ไหนบ้าง
คืออย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่าทางกรมชลประทานเนี่ยวัดระดับน้ำ คือเป็นการวัดดูระดับน้ำแล้ว สิ่งที่ข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ ข้อมูลของระดับน้ำนี้เอาไปทำยังไงอะคะ หมายถึงประชาชนจะต้องรับรู้หรือว่ามีผลกระทบอะไรยังไงอะคะ
ครับ ครับผม แน่นอนในเรื่องถ้าถ้ารู้เรารู้ระดับน้ำกับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านในลำน้ำสายต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในในทางของชลประทานเนี่ยหรือหรือว่าในนักบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนจัดสรรน้ำตามที่ต่างๆได้นะครับไปยังที่ที่เหมาะสมได้
อืม
นะแต่ในมุมของประชาชนเนี่ยครับการรู้ระดับน้ำเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ สิ่งที่ต้องรู้นอกจากระดับน้ำก็คือระดับตลิ่งนั่นเองระดับตลิ่งก็คือระดับพื้นดินในบ้านของเรานั่นเองนะฮะ
ค่ะ อ่า
ก็ถ้าเรารู้ว่าระดับน้ำเท่านี้เนี่ยเช่นในโทรทัศน์ก็จะบอกว่าบวกหนึ่งเมตรรทก
ค่ะใช่ตรงตรงเลขเนี้ยมีมีคนถามเยอะอยู่เหมือนกันว่าพอเราบอกกรมชลประทานแจ้งสถานการณ์น้ำมีระดับน้ำแล้ว มีระดับตลิ่งอีก คือไม่รู้ว่าจะวัดจากยังไง
ใช่
แล้วมีบวกลบ อันนี้คือมัน
ใช่
เป็นยังไงให้พี่บอดอธิบายนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ระดับน้ำระดับน้ำหรือว่าระดับต่างๆในในในโลกเนี่ยนะครับเขาก็มีมาตรวัดเดียวกันก็เรียกว่า
ค่ะ
ระดับน้ำทะเลปานกลางภาษาอังกฤษคือ
อืม
mean sea level นะครับก็คือ
บางทีอาจจะเห็นตัวย่อที่เป็นรทก
ใช่ ใช่หรือภาษาตัวย่อคือรทกนะฮะถ้าอยู่ใกล้ๆทะเลเนี่ยก็จะต่ำประมาณบวก
อ่า ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองแต่ถ้าไปเหนือไปเชียงใหม่เนี่ยจะบวกเยอะเพราะเป็นภูเขา
คือเขาวัดจากระดับน้ำทะเล ถ้าเรามองเป็นภูมิประเทศแบบนี้ถูกไหมคะแล้วเวลาภาคเหนือของเราพื้นที่ก็จะอยู่อย่างนี้
ใช่ นะฮะ ใช่ ก็ตัวเลขก็จะเยอะขึ้น
ก็เลยมันก็เลยจะบวกเยอะขึ้น
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าถ้าบ้านเราเนี่ยระดับอยู่ที่ประมาณ บวก หนึ่งจุดห้าแล้วระดับน้ำบวกหนึ่งแสดงว่าเหลืออีกห้าสิบเซนติเมตรกว่าจะถึงตลิ่งอันนี้เป็นเรื่องแต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่รู้คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านเราระดับเท่าไหร่
ใช่ก็คืออย่างที่บอกอ่ะเนี่ยกำลังสงสัยว่าแล้วถ้าบ้านเรารู้มันเป็นหลักเหมือนคณิตศาสตร์มากๆเลยเนาะที่แบบเออพื้นที่ดูในส่วนของเออเราวัดพื้นที่แต่อยากรู้ว่าบ้านชั้นน้ำเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงคะ
คือทางกรมชลประทานเนี่ยนะครับหรือทางหน่วยงานที่บริหารจัดการน้ำเนี่ยก็จะมี station หรือสถานีโทรมาตรต่างๆเนี่ยที่วัดเป็นตัวแทนของแต่ละส่วนส่วนภูมิภาคนั้นอาจจะเป็นอำเภอละจุดจังหวัดละจุดนะครับ
อืม ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ยบางทีอยู่ระหว่างจุด
ค่ะ
ซึ่งระดับดินเนี่ยระดับบ้านเราอาจจะต่ำกว่าตรงนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปยึดเป็นสรณะไม่ได้ว่าถ้าบวกหนึ่งที่สถานีนี้แล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ท่วมแล้วบ้านเราจะไม่ท่วมมันไม่ใช่
บ้านเราจะเท่านี้ อ่าเพราะว่าต้องดูบ้านเราด้วย
บ้านเราต่ำ บางทีบ้านเราต่ำนะอันนี้ก็ต้องประกอบกับการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสังเกตนะครับแล้วก็อาจจะต้องร่วมกับหน่วยงานพื้นที่นะทางทางทางหน่วยงานท้องถิ่นช่วยกันจด
ค่ะ ค่ะ
record ไว้
อืม
ว่าเช่นตรงนี้เขาบอกว่าสถานีตรงสามเสนเนี่ยมันบวกหนึ่ง บ้านเราท่วมยี่สิบเซน
ก็คือต้องเฝ้าระวังเหมือนกับสมมติตอนนี้เรารู้แล้วว่าพอเราน้ำเราท่วมเนี่ยแต่เขาแจ้งเท่านี้
อ่า ครับ ครับ
เราก็จดไว้
ใช่
พอมีอีกปีหนึ่งทางกรมชลประทานทางหน่วยงานราชการต่างๆแจ้งว่าน้ำมาเท่านี้แล้วนะแล้วเราเคยท่วม
อ่าก็ ใช่ใช่
ก็แน่นอน
ถูกต้องถ้าภาษาพวกเราเรียกว่าทำ flood mark นะครับซึ่งทำในโซนทั้งอยุธยาอ่างทองโซนโซนท้ายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาก็ทำกัน
อืม ค่ะ
ค่อนข้างได้ได้ประโยชน์นะครับแต่มีปัจจัยอื่นๆเช่นบางทีเนี่ยมีการไป
ค่ะ ค่ะ
ทำคันอย่างเงี้ยเพิ่มเติมในพื้นที่เหนือน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำบางทีเคยมาในปริมาณเท่าเดิมเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่มันกลับยกตัวสูงขึ้น เพราะว่าน้ำบางทีเนี่ยเขาเคยออกไปข้างนอกได้ใช่ไหมครับระดับน้ำมันหายไปแต่ว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ข้างบนบนก็ทำแบบนี้น้ำมันก็ไม่ออกแล้ว
อืม
น้ำมันก็มาในปริมาณเท่ากันระดับน้ำกลับยกตัวสูงขึ้น
อ๋อ
ตรงนี้ก็ต้องทำการจดบันทึกอย่างเป็นระยะต่อเนื่องไปครับ
คือเป็นอะไรที่
เป็นปัจจัยปัจจัย
มันมีมัน มันความไม่แน่นอนของน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เราเห็นกันเนาะมันคือเป็น
ครับ
มันก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ชัดเจนว่าแต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวัง
ใช่ ครับ
อย่างต่อเนื่อง
บางทีบางทีประชาชนไม่เข้าใจนึกว่าทางการหรือบอกข้อมูลที่ปล่อยน้ำเป็นเท็จจริงๆไม่ใช่มันเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้ระดับณปริมาณน้ำที่ปล่อยเดียวกันเนี่ยระดับน้ำกลับไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ผมอยากจะเรียนมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า ทางตอนบนเนี่ยการทำคู่สัมพันธ์ระหว่างระดับน้ำกับน้ำที่ปล่อยเนี่ยค่อนข้างทำได้
ค่ะ อ๋อ
แต่มาถึงตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีลงมาตั้งแต่บางไทรลงมาจนถึงปทุมธานีนะครับ
ค่ะ นนทบุรีอ่าเพราะเพราะว่าอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันบ่อยๆที่มีคำถามมาในส่วนของทั้งกรุงเทพอ่าและปริมณฑลว่า
นนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการ อืม
จะน้ำที่ปล่อยจากอยุธยามาจะท่วมไหมเราก็มีการอธิบายไปแล้ว อย่างที่พี่บอดพูดก็คือหมายถึงว่าตอนเนี้ย อ่าในพื้นที่ที่เราจะได้ข่าวกันในส่วนของจังหวัดนนทบุรีที่มีน้ำเข้ามา
อืม
เนี่ยแหละค่ะก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะเราเราไม่แจ้งก่อนเหรอเราไม่รู้เหรอแต่มันมีในเรื่องของปริมาณน้ำทะเล
ถูกต้อง
แล้วอันนี้เรามีวิธีการที่จะ ตรวจสอบหรือว่าแจ้งยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ในทางเทคนิคและทางวิชาการเนี่ยมันมีวิธีที่จะคาดการณ์คำนวณล่วงหน้าโดยใช้ปัจจัยของน้ำทะเลเนี่ยมาร่วมในการคำนวณนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เรียกว่าเป็น การคำนวณเนี่ยทำได้ยากนะครับเพราะนอกนอกน้ำทะเลเองเนี่ยเขาก็มีการขึ้นลงที่ไม่แน่นอนนะทุกวันนี้เราใช้การคาดการณ์จากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็มีของเรื่องพายุ storm surge ต่างๆนะครับเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปทำให้ระดับน้ำที่ที่ทางอุทกศาสตร์คาดการณ์มาเนี่ยก็มีการคลาดเคลื่อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะในแบบจำลองฝนเองก็มีความคลาดเคลื่อนเหมือนกันนะครับเราคนตรงกลางเนี่ยคนที่ใช้ข้อมูลจากทั้งท้ายทั้งบนเนี่ยมารวมกันคาดการณ์ก็เคลื่อนด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม โอ้ เพราะว่าตัวเลขเนาะ นิดๆหน่อยๆก็เคลื่อนได้ค่ะ
ครับใช่เพราะเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับแต่ทางเราเนี่ยก็จะเรียนให้ทราบว่าทางกรมชลประทานเนี่ยไม่ได้หยุดพัฒนานะฮะกรมชลเนี่ยโดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับก็ได้รวบรวมทั้งวิศวกรทางด้านแหล่งน้ำนะครับทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับนอกจากนี้ยังร่วมกับทางสถาบันการศึกษาต่างๆทางอาจารย์มหาวิทยาลัยมาช่วยพัฒนาแบบจำลองนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำโดยเฉพาะในโซนตอนล่างเนี่ยที่มีปัญหาการขึ้นลงของน้ำทะเลเนี่ยมาช่วยคาดการณ์เพื่อให้เกิดความแม่นยำยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ก็คือแต่แล้วตอนนี้ใช้การได้เต็มที่แล้วหรือยังคะ
ครับ ตอนนี้เราเริ่มปล่อยนะครับซึ่งเราจะนำผลคาดการณ์ล่วงหน้าประมาณ สามถึงเจ็ด วันเนี่ยเผยแพร่ทาง
ค่ะ
Facebook
อา
ทั้ง Facebook ของศูนย์ปฏิบัติน้ำปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะแล้วก็ศูนย์ของทาง
ปฏิบัติ ค่ะ กรม
เว็บไซต์ของทางกรมชลประทาน
ก็คือเป็นของกรมชลประทานทาง
ครับ
ทางช่องทางต่างๆของกรมชลประทานก็เดี๋ยวจะนำมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามกันแล้วก็มาลองดูกันว่าโมเดลนี้แบบจำลองนี้ใช้การได้
ครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันแม่นยำแค่ไหนก็คือเรามีการพัฒนาอยู่แหละตอนนี้เพราะเราอย่างที่บอกว่าเราเห็นปัญหาแล้ว
แม่นยำแค่ไหน นะครับ ครับครับ
ทางพี่บอร์ดเอ่ยทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ก็มีการมาหาวิธีการที่จะคาดการณ์ให้แม่นยำขึ้นเพื่อลดผลกระทบของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดวันนี้พี่บอร์ดก็เหมือนมาแนะนำนะคะ
ครับ
เป็นใช้คำว่าเป็นนวัตกรรมละกัน นวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะนำข้อมูลต่างๆที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยแต่มาพัฒนาให้แม่นยำมากขึ้น
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ใช่ก็ต้องฝากนะคะ คุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามอยู่ทางทั้งทาง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook กรมชลประทานนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะ กันได้อย่างต่อเนื่องเนาะรวมถึง Facebook ของศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะด้วยนะคะ ที่จะมีการแจ้งข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็แล้วก็ถ้าแม่นยำมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ครับ
ซึ่งการคอมเมนต์เนี่ยก็จะช่วยให้เราได้ข้อมูลเพื่อจะไปพัฒนาแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่บอดมากค่ะค่ะเราก็กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะใน RID Report เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ